มีคำถามว่าสกิมโค้ทกับฉาบปูนธรรมดาต่างกันยังไง ต่างกันเยอะครับ การฉาบปูนเนี่ยเป็นการใช้ mortar หมายถึงปูนผสมทราย ฉาบเนี่ยอาจจะเซนครึ่ง2เซนเลยนะครับ หรือถ้าเป็นฉาบมวลเบาก็บางกว่านี้นิดหนึ่ง มันเป็นการทำงานเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวผนังเลย นะแต่ก่อนเราไม่มีสกิมโค้ทเราก็จะฉาบปูนครับ เพราะฉะนั้นการฉาบเนี่ยเป็นการผนึกให้ผนังเนี่ยทำงานร่วมกันนะเป็นการทำงานแล้วจบเลย แต่ตอนหลังๆครับเนื่องจากการทำงานฉาบเนี่ยอาจจะไม่สวยอาจจะเป็นลอนเป็นคลื่น ก็มีการออกวัสดุที่จะมาซ่อมแซมขึ้นมา เพื่อทำให้มันเรียบเนียนขึ้น วัสดุตัวนี้ก็คือตัวสกิมโค้ทก็คือปูนฉาบอยู่ดีครับ แต่เป็นการฉาบบาง เนื้อละเอียดมาก เป็นปูนผสมเสร็จนะครับ ผสมแล้วเนื้อจะเนียนมาก ฉาบบางๆ วัตถุประสงค์เพื่อฉาบปิดร่องรอย และก็ฉาบปิดคลื่นต่างๆที่ไม่สวยไม่งามนะครับ เพื่อให้มันออกมาเรียบเนียน เพราะฉะนั้นสกิมโค้ทจะเป็นแค่การฉาบบางๆนะครับ เคลือบอีกทีหนึ่งเป็นอีก layer หนึ่งต่างหาก ความทนทานไม่เท่ากับผนังฉาบ ปกติ เพราะนั้นถ้าถามว่า ถ้าเรามีบ้านเราควรจะอยากได้อะไร เราควรจะอยากได้ผนังก่ออิฐฉาบปูนแล้วจบสวยงามและจบที่ปูนฉาบเลย อันนี้จะแข็งแรงกว่า แต่ถ้ามีแผงไหนมันไม่สวยค่อยซ่อมด้วยสกิมโค้ทครับ เพราะนั้นมันจะเป็นวัสดุที่ใช้คนละวัตถุประสงค์กัน